ซุปหน่อไม้พ่อพี่น้อง
บ่ได้กินดอก เอาอีก
<laughs> เดี๋ยว
โอ้
แกงไก่เส้นบุญเส้นนะพ่อพี่น้อง อ่ะกินข้าวกินข้าวเอาบอลหยอดเลย
อ๋อนี่ว่าได้โซ่นี่
นะอันไหน
นี่
โซ่แล้วไหม
เอาบ่
มา กับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะน้อง
แล้วโซ่ด้วย
ฮะ
เอาเลย
เอาข้าวเหนียวนะครับเอาข้าวเหนียว ไปน้องขอกันกับบ้าวเหล็กบ้าวสวัสดีครับพอกับบ่าวโอเล่บ้านนอกคือเก่านะครับวันนี้บ่าวเล่กะ มาทักทายพ่อพี่น้องเนาะก่อน ไปธุระนะพี่น้องวันนี้ก็ผมมาอยู่กับบ่าวเล่เนาะ ก็พอดีแวะมาซื้อกาแฟเนาะพี่น้อง เลยมาแวะมาซื้อกาแฟนะครับก็ มาซื้อกับข้าวพร้อมนะครับเนาะ ไปกินข้าวพร้อม วันนี้ก็คิดอยากเนาะพี่น้องคิดอยากเป็นอาหารอีสานเนาะบ่ฮู้ว่ามีเมนูอิหยังนะครับมื้อนี้ปกติ คุณยายกับคุณแม่ร้าน ของพุ่นนะครับ สินี้ร้านนี้จะอยู่ หน้ากองบินเนาะพี่น้อง ร้านกับข้าวตรงนี้เนาะติดกับร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เลี่ยงๆนิดหน่อยนะครับมาตรงนิดหน่อยอยู่กลางๆซอยนะครับ โอเคครับพอพี่น้องเขามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเล่เด้อเขามาแล้วก็ฝากโฆษณานะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเล่นะครับเพื่อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เอายิ่งไรพี่น้องเฮาก็ สิไปหากินข้าวกินน้ำเนาะแล้วบ่าวเล่สิลงไปซื้อกับข้าวข้างล่าง ร้านแม่ข้างในนะ ครับ เดี๋ยว มีหยังเนาะพ่อพี่น้องกับข้าวมื้อนี้ ลุ้นกันนะพี่น้องมีกับข้าวหยังหยังแน่เนาะ โอเคครับบ่าวเล่สิ ออกไปแล้วนะครับ สิออกไปซื้อกับข้าวก่อนนะครับ มีหยังกินลุ้นกันนะครับแต่กับข้าวร้านนี้สุดยอดครับ กับข้าวแซ่บข้าวอีสานบ้านเฮาเลยครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆเนาะ เฮากิน แต่ผัดแต่แกงหลายก็เบื่อนะพี่น้องหากินอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะปกติบ่าวเล่ก็มากินกับน้องๆประจำเนาะพี่น้องเนาะมาซื้อไปกินที่ทำงานเนาะ กับบ่าวในเนาะบ่าวในบ่าวอันกับน้องๆทำงานทุกคนนะครับเนาะ แต่มื้อนี้บ่าวเล่ มาธุระเนาะบ่าวเล่ลา โอเคครับเดี๋ยวบ่าวเล่ก็ ไปซื้อของก่อนมันสิโดดนะพี่น้อง <laughs> โม่หลายแล้วพี่น้อง <laughs> พี่น้องบอกโม่จังเลยนะพี่น้อง เอ้ยสุดยอดนะครับร้านนี้สุดยอดมากนะครับบ่าวเล่ บอกว่าการันตีว่าแซ่บนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเล่พาไปเบิ่งเนาะมีกับข้าวอิหยังแน่เนาะไปเบิ่งนำกันครับข้างล่างนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพ่อกับฮอดบ้านเนาะ บ่าวเล่ก็โทรหาบ้านเรียบร้อยนะครับน้องๆกำลังมาเที่ยงพอดีพี่น้อง ก็มากินข้าวกันก่อนนะ อ้าว อั๋นบ้านนอกมาแล้วเนาะพี่น้อง ยินเสียงแบบๆ เนาะ ครับ ไปกินข้าวกับวิ่งไรเบาเลยก็ซื้อกับข้าวมานะพี่น้องนะ ชวนน้องมากินนะ มันกินผู้เดียวบ่แซ่บพี่น้อง
กินผู้เดียวบ่
กินผู้เดียวบ่แซ่บ ก็เลยโทรมาหานี่แหละ
โอ้ย ก็สิหลับ พักเที่ยง
ก็สิหลับ
พักเที่ยงก็สิหลับเลย
นะ อั๋นบ้านนอกนะพี่น้อง
โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เป็นไง
อั๋นบ้านนอกคือเก่าเนาะมื้อนี้
บ่าวอั๋นเพิ่น
กำลังสิหลับเนาะ
กำลังสิหลับเนาะ พอดีแกะข้าวกินน้ำกับน้องเนาะ
พอดีบ้านนอกก็เลยโทรชวนมากินข้าวเนาะ ว่าสินอน บ่กินข้าวเที่ยงเนาะ หลังจากกลับมาแต่ลาวเมื่อยแฮง โอ้
จักมื้อครับ ไปเที่ยวลาวจักมื้อ
มานอนอยู่อุบลกับบ่นั่น ตะวันแดงอะ โอ้ หกเจ็ดคืนซ้อนเนาะ มีแต่เช้าเช้าเช้าเว้ย
โอ้ อิจฉาแล้วพี่น้อง ว่าเดี๋ยวบ่ได้ไปแล้วน้องลงเนาะ ติดภารกิจเนาะ
ว่าเดี๋ยวบ่ได้ไปเนาะ เช้าก็ได้
เช้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็มีนะเนี่ย
เห็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ
นี่ข้าวเหนียวก้อนก็ได้ ไปเอาข้าวเจ้า
คักแฮง
เมนูนี้ ซุปหน่อไม้ ไอ้ร้านคุณยายเนี่ย บ้านๆ นะ ที่เราไปซื้อประจำ
โอ้ ร้านนั้นเนาะ
เออ
อาทิตย์ก่อนยังบ่ได้ไปเที่ยวได้ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คือลาพักผ่อนเนาะ อาทิตย์
นี่ ส้มเนื้อพี่น้อง
ส้มเนื้อ
อ่ะ ทำมาอัน มีปลาร้า ใช้ปลาร้า
สีขี้หูขี้ตาก็มาเลย
กินเลย ซุปหน่อไม้ว่าพี่น้อง
บ่ได้กินดอก
<laughs>
เอาอีก
เดี๋ยว แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะว่าพี่น้อง อ่ะ กินข้าว กินข้าว เอาไว้ก่อน
เอานี่ นี่ว่าได้โซ่นี่
นะ อันไหน
นี่
โซ่แล้วนี่
เอาบ่
มา กับข้าวเหนียวห่อนๆ เนาะ
เดี๋ยวโซ่ด้วย
ฮะ
เอาเลย
เอาข้าวเหนียวนะครับ เอาข้าวเหนียว <laughs> ไปพี่น้องกินข้าวด้วยกันกับบ่าวเหล็กกับบ่าว
มากินข้าวกันนะครับ
เราบอกกันโดนนะครับ บ่ได้กินข้าวกันโดนหรอก ก็บอกกันโดน บ่าวอั๋น
ไป
หนีเที่ยว ไปลาวนะ
ลา คักบ่ พักผ่อนเด้
คักบ่ว่า
หาแล้วเมียบ่ไปนำเนาะ
โอ้ย สุดยอดนะ บ่าวโสด
เมียบ่ไปนำก็คักกัน
มันมาตายหรอก
คือมาเฮ็ดงานมื้อแรก
เป็นไง
หลังจากหยุดไป 2 อาทิตย์
ฮะ เขาบ่าวอุ้ยมาพอดีครับ หลังอยู่บ้านนอก
เท่าไหร่
เฮ้ยเขา
ฮะ
ฮะ
ออกมาบ่หันนี่
ไปทางไหนวะ เที่ยงเหรอ
มันก็ออกมาบ่หันนี่
มันออกเลยอะ
นั่นเขา เขาอุ้ยมาพอดีเนาะ
นึกว่าเงินเดือนนั่นออกมันอยู่นะ
อื่น
ออกอื่นบ่ เอาสิไปหา
อุ้ยครับ มาปะเนี่ย ทำกันปะเนี่ย มา มา
ยังสิเงินเดือนออกสิไปหาผู้สาวบ่
หาผู้สาวบ่ บ่าวอุ้ยบ้านนอก ยักให้บ่าวอุ้ยบ้านนอกเนาะพี่น้อง
โอ้ย สิไปหาผู้สาวบ่
เอาไหน
เงินเดือนออก
ฮะ
ไป เอาใส่อาจารย์มา
เนี่ยมันจะพูดเจ้าสิ
มันกูบ้าอุ่ยนะเพียง
รับเสียอุ้ยบ่นี่
จับกล่องไม่พี่น้อง
อะไรพูดทักว่าไหนเนาะ มองอย่างนี้ได้ไหม
ว่านั่นเขาออกกูว่าจะออกมานี่
ฮะ
บอก
ว่ามึงออกมานี่มึงยังใส่เลย
เอ้า มันออกวันจันทร์ มันออกวันจันทร์มันบ่
ฮะ มันนี่มี 37 มื้อ
ฮะ
มี 37 มื้อก็ได้ออกอยู่บอก
โอ้ยว่ะ
ออกวันอังคารเลย
กลับมา สุดยอดแล้ว โอ้ย ลืมเก็บผักกระถิน
ทุกคนเลย
ฟังบ้าน
ซุปหน่อไม้ ไม่พัก
เดี๋ยวอุ่นหน่อย อุ่นหน่อยมั้ง
เนี่ยนะครับ
อุ่นหน่อย
ใส่ไปกันไหนมั้งหัวหน้า
ฮะ เพราะอุ่นหน่อย
ไปแล้ว ครับ
บางทีแล้วเนาะ บ้านๆ เนาะ กินง่าย
ๆ กินอย่างเงี้ยนะ
กินง่าย
อุ่นหน่อยคือแข็งกว่าเขา
บ่ให้อุ่นแล้วก็จะไปสั่ง
เขาอุ่นหน่อย
อยู่ในคนมันแสบไหมเพื่อนเนาะ
หลายคนแซ่บ ใครกินคนเดียวเลย
ที่แรกมันจะกินคนเดียว ใช่นะ หมู่มากกับน้องมาก
บ่มีใครไปเฮ็ดซอยมันสองคนบ่ โอ้
สองคน
เห็นไอเดียมันกินอยู่
เฮากันสองคน เอ้า
เติมบ่
ได้เติมเด้อ
ทำไม มันดีว่าพี่น้องนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ก็กับบ้าอุ้ยครับ
บ่าวอั๋นบ้านนอก บ่าวดีบ้านนอก
จะในคลิปเดียวของเธอเหรอ
ทหารหล่อบอกต่อก่อน
เอาเราบอกต่อนะครับ
คลิปเดียว
โสดปะอุ้ย
โสด โสด
เด้อ ดี ทำเป็นคนคลิปเด้อ
โสด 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 มาโลด
มันคนโสดเนาะ
คนโสดเนาะ
อย่าเผลอเจอกันโลด
โสดตัว รวมกันสามคน ทำเนี่ย
ก็เมียมานั่งกินน้ำอะเนาะ
แม่น อ๋อ ก็ถือกิ้งมันคัก น้องอันคนเนื้อ ครับ
มาเลย
คนเนื้อมาเลย
เอาไหม
ซื้อร้านใหญ่
เอาไหม
หน้ากองบิน หน้ากองบินนะ ร้านไหนมาค่อยไปซื้อแต่ก่อนอะไรบ่ ป้อนฮอนร้านตันขายก๋วยเตี๋ยว อยู่ใต้เมือง
โอ้ ไข่
แซ่บเลย ใหม่ๆ สดๆ เลยเด้ หน่อไม้ ซุปหน่อไม้ แบบแต่อุ่นใหม่ใช่ป่ะ แต่ต้มใหม่ ใส่ยานาง แล้วก็ซุปมาเลย แซ่บความดี
จะต้องว่ามันไม่ใช่ว่า
อืม
มาพี่น้องกินข้าวกันกินข้าวแบบบ่ปากบ่ตีเนาะหิวนำเนาะ
แม่นพี่น้อง
ต่างคนต่างหิว
น้องไปหนู กินก่อน
กินกันเนาะ
เจ้าหน้าที่ ปิดบ่
พอกันนะ
โอ้ เอาอีกก็ได้ ถ่ายโดนบ่
ไหนปังนี่บอกไปเล่าว่า
จะถ่ายโดนบ่
บ่ ใต้ใบแค่1 นาที
โอ้แต่ละคนปวดหัวแล้วอ่ะ
อืมแซ่บไปพี่น้องนะ
อิ่ม
อิ่มเหรอ อิ่มได้คะแนนเป็นฮอเหรอ
เนี่ยมาเบิดฮอสิอิ่มตัว
อืม
เอาเนี่ย
ของใหญ่นึงเนาะ สินอนจะข่าว ก็สิหลับ
แบบหนุ่มไม่โดนเนี่ย
อืม
เนี่ยที่นอนไหม ที่นอนไหมสิ
รับสบาย
ซื้อมาใส่
น้ำลายพอดีเนี่ยปวดหลัง
ซื้อมาใส่
ต้องน้ำลายสั่งมาจากใน TikTok นะ
ซื้อมาใส่
ไหนมันตัวหลัง
TikTok
ใช่ปะอืม นี่นะปวดหลัง
ไม่มีเหรอ
มา
เขามาส่งยังไง
ส่ง
ตัวอยู่
มันพันหน้าบ่เขามวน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  เขาดูดอากาศเอาอยู่บ่
ครับ
ดูโจ้มีไหมน่ะ
เรื่องละ
จังหวะแย่งกับมันท่านหมา
มวนดูดอากาศเอา
อืม
โอ้ย กำลังสิง่วงกินข้าวง่วงตื่นอีกแล้วบัดนี้
ไม่หนังน้ำเปลี่ยนอ่า
มามามา
โอ้ยเอาอยู่บ่
เอา
ฮะไงไม่ละ ฮะ อ๋อเขาไม่กดเพื่อน
อ๋ออ๋อสองตัวก็ยังไม่ได้
ไม่คนแสบว่าเพื่อนครับเริ่มบอกอันหลังไปก่อน
หลังใจหรอ
ฮะ
อันหลังไปคือข้างหลังเหรอวะกูเก่าที่หรอยากไปวะ
โอ้ย เห็นกระบอก
ยังเหลือบอกครับ กินมาม่าต่อไปไหม
โอ้ย
น่าเป็นตรงมา
ปวด หาแดนแก็บ
ไปบอก
หึ
ตั้งกินอ่ะ
ยังเลยถ้าเกิดไปถามเนี่ย ไปช่วงนี้หรือว่า
สิออกบ่
เออ
ออกจากเจ้าพนักกิจ
อืม
ยอมครับ
ไม่ถูกถูก
มันถูก
เอา
ถูกแง่ อ่ะ ไม่กี่บาทเอาไปฝาก
เราแบบถูกมากเลยเนาะ
อืม
ถูกก็แค่ก่อน มันแค่แสนเดียว
ถ้าพี่น้อง FC อั๋นบ้านนอกก็เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมให้เบิ่งโฆษณาซอยโอเล่บ้านนอกเด้อพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งคลิปนี้เนาะคลิปนี้ผมยังไลฟ์เข้ามานั่งโซลี่พร้อมกันเลยเนาะ
สวัสดีคุยกันนะตามภาษา
มากินข้าวเที่ยงว่าไงซะ
เรียนเสียบ้าน
กินข้าวเที่ยงเนาะเพราะว่า
ฟังไม่หมดไปหน่อยฟังมา
เวลามันก็ม่วนแหล้ว
หยอดไป
ม่วนแล้วผู้สาวหลายเนาะ
มันอากาศดี
เป็นแนวนี้
แม่ไปเพราะว่า
ไปบ่
ไป
สาวหลายเด้
หนักแน่เพิ่มไป
เอ
มากเลย
๊
จะเรียกว่าอุ้ย
แต่เพื่อนเราไม่มีเพื่อนแล้ว
และคลิปนี้ครับ บ่ได้หลังจากบ่พ้อกัน2อาทิตย์เนาะเพราะว่าผมลาพักผ่อน2อาทิตย์เนาะ
ว่ากันนะบ้านห้อง
เพราะว่าใช้สิทธิ์ก่อนเพิ่นสิ เปิดงบประมาณใหม่ในวันที่1ตุลาเนาะเราก็เลยใช้เปลี่ยนกันลาสลับกันลา
บ้าน
ได้เพิ่งพ้อกันกับเบาหลี ก็เลยเบาหลีชวนมากินข้าวเที่ยงนำ เลยว่าสิบ่มาแล้วกำลังสิหลับเนาะกำลังนอนหลับ
ว่ากันโดน จนหอดเนาะก็พอโดน
ไปก็เมื่อยไปเที่ยวอยู่หลายมื้อหลายก็บ่ได้เซามีแรงเนาะไปเลาะอย่างเดียวเมื่อยอย่างเดียว โอ้ย
โอ้โห
ไม่ได้ร่างกายให้แนวมันโน้นนะ
ไปพี่น้องจะพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้เฮาแซวกันกับเบาเลยนี่แหละจะได้ก็นี่ล่ะคือว่านั่นแหละถ้าเป็น FC อั๋นบ้านนอกมาเบิ่งคลิปนี่ก็อย่าลืมให้ กำลังใจโอเล่บ้านนอกโดยการเบิ่งโฆษณาเด้อทีมเฮากับทีมงานเฮาก็มีนี่ล่ะเอามาแบบนำหมู่นี่ล่ะ อุบลราชธานีเนาะก็มีคนหลายมากมายเนาะก็2-3คนเนาะที่เฮ็ดนำกันเนาะ
แม่น
นี่ล่ะเฮ็ดบ่ได้ค่าน้ำปูน้ำปลาว่าง่ายซะ
กาแฟมาเนาะ
เฮาก็มีงานประจำอยู่แล้วเนาะถ้าว่างเฮาก็เฮ็ดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละ บายพี่น้องจะพ้อคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
โอ้ย